เรื่องของการพูดคุยกันในเช้านี้ การนำเสนอร่างของการ จัดการข้อปฏิบัติในเรื่องของการทำ Medical and Wellness Program หรือการนำเอาผู้ป่วยผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นผู้ป่วย เพื่อได้รับการรักษาในโรงพยาบาลของประเทศไทยเนี่ย ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับตอนนี้ สถานการณ์ต่างๆของการเตรียมการนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมบอกเป็นแผนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ1 กรกฎาคมเนี่ยให้ Medical and Wellness Program เข้ามานะครับ1 สิงหา ถ้าทำได้ดีนะครับ เรื่องของการดูแลผู้ป่วยชุดนี้ทำได้ดี1 สิงหาก็จะเป็นการวางแผนว่าให้กลุ่มของคนที่มาป่วยแล้วก็ไม่ได้ป่วยแบบเป็นโรคโควิดนะฮะป่วยเป็น ที่ผมพูดบ่อยๆคือมาเสริมสวยทำดั้งจมูก 2-3 วันหายแต่ต้องนอนยาว14 วันนะครับแล้วก็ เขาอยากจะอยู่ต่อ อะไรต่างๆก็ดีแล้วอ้าวหลัง14 วันที่ออกจากโรงพยาบาล อยากจะไปเขาเรียกอะไรไปท่องเที่ยว เขาอยู่ใน14 วันที่อยู่ในโรงพยาบาลคล้ายๆกับทำ state quarantine นั่นแหละมั่นใจแล้วครับว่าไม่มีโรคเพราะฉะนั้นเขาเดินทางได้ทั่วทุกที่ในประเทศไทยแทนที่เขาจะอยู่เฉยๆเอาเขาไปเที่ยวภูเก็ตเอาเขาไปเที่ยวพัทยา จุดๆๆได้ทุกที่ ก็จะจัดทัวร์ให้กับทีมกลุ่มนี้อันนี้ หลัง1 สิงหาน่าจะเห็นภาพนี้ รวมถึงที่บอกว่าไปเที่ยวแบบไปอยู่ในวิลล่าคือเป็นสถานที่ที่ อาจจะมากันที5 คน 10 คนหรือมากกว่านั้นนะครับแล้วไปอยู่ ในสถานที่ที่จัดให้ ที่มีทุกๆอย่างอยู่ในนั้น นะครับแล้วก็จำกัดบริเวณไม่ต้องออกไปอันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนสิงหาครับ ตอนนี้เรามีการเตรียม โรงพยาบาลไว้นะครับในรูปแบบของการ เข้ามารักษาเนี่ยนะครับ คนที่จะมารักษาในลักษณะของ Medical Wellness and Program ต้อง อยู่ ในโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนที่เป็นคู่สัญญานะครับซึ่งเราใช้คำว่า Hospital Quarantine คือ14 วันเลยครับ คุณมาทำจมูกอยู่3 วันแล้วแผลหาย อาจจะไม่เกิน3 วันอาจจะเกินสักประมาณ5 วันหาย7 วันหายแต่คุณต้องอยู่โรงพยาบาล14 วันครับ เพื่อให้มั่นใจ ว่าคุณไม่นำเชื้อ เข้ามาหรือนำเชื้อออกไปนะครับถ้าป่วยก็จะได้เห็นอาการตั้งแต่อยู่ในนี้คนที่เกี่ยวข้องก็จะได้รับการดูแลถ้าไม่ป่วยอยู่จนจบนะครับเพื่อให้ทุกๆอย่างได้ถูกควบคุมดูแลอย่างดีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเกิดขึ้นโดยเร็วขณะเดียวกันจะมีอีกคำหนึ่งคือ alternative hospital quarantine ก็คือจะเป็น ผู้ต่างชาติที่เข้ามารักษาเนี่ยนะครับแล้วก็มา มีผู้ติดตามสัก 2-3 คนมาเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยแล้วก็มาอยู่ในโรงพยาบาลอันนี้เน้นที่โรงพยาบาลเอกชน อย่างที่เคยบอกอย่างยกตัวอย่างเช่น เรามีชื่อเสียงเรื่องของการทำ กิฟต์หรือว่าการ รักษาผู้ที่มีบุตรยากสามีอาจจะต้องเดินทางมาพร้อมกับภรรยานะครับแล้วก็เข้ามาอยู่อย่างเงี้ย ก็ มาแล้วก็ไปปรึกษาที่คลินิกคลินิกก็จะต้องมีโรงพยาบาลให้เขานอนนอนเสร็จก็อยู่ยาวเลยครับ14 วัน อย่างนี้ครับ มั่นใจว่าไม่ได้มี ก่อนมาก็ต้องตรวจโรคว่าไม่มีโควิดนะครับแล้วก็เข้ามาก็ตรวจอีกก่อนออกไปก็ตรวจอีกระหว่างอยู่ก็ตรวจด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดตรวจแล้วตรวจอีกเนี่ย3 ครั้งเวลาอยู่ในโรงพยาบาลก่อนมาก็ยังตรวจด้วย ตอนนี้มีโรงพยาบาลภาคเอกชน นะครับได้มีการ เรียกว่าสมัครกันเข้ามาเพื่อที่จะเป็น รายชื่อที่จะเป็นโรงพยาบาลและคลินิกนะครับ ตอนนี้เข้าใจว่า ในตารางนี้บอกว่า57แต่เมื่อเช้านี้ คุยกันว่าเวลาถึงวันนี้นะครับ62แห่งแล้วครับ มากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลเอกชนทั้งหลายเนี่ยก็มีจำนวนเตียงทั้งหลายที่หรือว่าก่อนหน้านี้เขาก็รองรับ การดูแลผู้ป่วยทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วยังนี่ฮะก็ยังมีทั้งคลินิกทั้งโรงพยาบาลมากมายทีเดียวครับอันนี้ก็แล้วเราจะรับเฉพาะคนที่เดินทาง ที่เราสามารถควบคุมได้เดินทางโดยเครื่องบินเท่านั้นโดยสายการบินเท่านั้นแล้วมาลงที่ส่วนกลางแล้วก็ไปรักษาที่ตรงนั้น จะไม่มีการเปิดให้ ด่านพรมแดนทั้งหลายนะครับ เอารถพยาบาลวิ่งไปจ่อรับมาวิ่งเข้ามาแล้วก็มารักษากันวิ่งเข้าวิ่งออกอย่างนี้ ในรอบเขตชายแดนทั้งหลายเพราะว่าระบบ ทางด้านทางบกเราเชื่อว่ายังต้องมีการพัฒนาอีกสักระยะหนึ่งทั้งฝั่งเขาทั้งฝั่งเรา เพราะฉะนั้นเราจะ ขอเฉพาะแค่คนที่สามารถเดินทางได้ทางเครื่องบินซึ่งเราจะได้ติดตามมีระบบติดตามได้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งอันนี้แน่นอนครับเขาก็จะต้องมีการ ขออนุญาตก่อนมีใบ นัดแพทย์ มีใบขออนุญาตเข้ามาเรียกว่า COE หรือ Certificate of Entry นะครับซึ่งทางสถานทูตจะเป็นคนที่จะออกให้หลังจากที่ดู ข้อมูลเหตุผลอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ส่วนว่าถ้าไม่ครบ14วัน ยังไม่ได้ยังไม่ให้ออกไปครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าท่านออกไปสมมติว่าอยู่เรา7วันแล้วขอออกไปเลยแล้วท่านไปป่วยในวันที่14แล้วทำไงล่ะครับเราไม่รู้อ่ะ แสดงว่าท่านอยู่ระหว่างตรงกลางนี่อาจจะเป็นคนที่ทำให้เกิดการติดเชื้อตรงนั้นแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นไม่ได้ครับให้อยู่ให้ครบฮะ